อูมันสั้นลงไปได้อยู่แบงอย่าลงไปเอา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 นั่นมาแล้วตัวโอ้ย บอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไปโอ้ย โอ้ยหนอคนเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยลูกสวัสดีครับวันนี้ มาดักกุ้งเลยครับเด้อวันนี้ลูกสาวมานำครับ แบงค์ ทำอะไร
ไม่ก็ ให้มันขึ้นออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วผมก็จะจับออก ครับ อันนี้มาดักกุ้ง
ฮะ
กุ้ง
ดักกุ้งยังคือมีเบ็ด
เลิกขาดลง
เอาเยอะยังวะเนี่ย
หัวหาปลาดุกเม็ดใหญ่ครับ
เอาหัวหารปลาดุกเม็ดใหญ่คือเก่าเลยครับเด้อพี่น้อง มันลึกเอา ใกล้ใกล้ใกล้ เลยละใกล้ๆนั่นแหละพอแล้ว เออ แก้วโอ้ยเห็ดไก่เหรอวะ ไปอีกครั้งหนึ่งครับไปไปพี่แบงค์ไป ไม่ใช่พี่แบงค์ไป ใกล้ๆกันเลยแบงค์นี่ ข้างต้นไม้นี่ เออใช่แบงค์ไอเดียดีวะ
เอาเบ็ดมาใส่อันนั้น
ฮะ เป็นหัวอาหารปลาดุกเลยครับพี่น้อง พอเลี้ยงใส่ใต้หัวอาหารปลาดุกครับ เพราะว่าเงี้ยอื่นมันก็เขาคือกันแหละแต่ว่าจะผมมัก มันง่ายดีไหมหัวอาหารปลาดุกไหม นี่ตรงนี้เลยใกล้ๆกันนี่ อ่า พี่แบงค์ก็อยากลงน้ำครับ มึงวิธีใส่ของเซเว่นฮะ ยัง ซ้ายหน่อยเออซ้ายหน่อยเออตรงนั้นแหละข้างๆต้นไม้เออ เฮ้ย เออใกล้ๆพอ มันเอียงเลยครับเด้อพี่น้องไม่ต้อง เลยแหละใกล้ๆแหละพอ ติดกันเลยติแบงค์นี่ <laughs> ลังหนึ่งอยู่นี่ครับลังหนึ่งอยู่นี่ อ่ะ สองแล้วไปเอามาอีกครับสิบหลังเขา แบงค์ครับ ไปไปเอากูมาลูกไป เดี๋ยวกลับมาประทัน ไปปะ เดี๋ยวมาส่งแมวมาท่าน บรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้ จะโมงละแบ่ง หกโมงเช้าครับเขามายามกุ้งนะครับเนาะพี่น้อง น้ำลงครับน้ำลงน้อยหนึ่งนี่ มุงเขา เห็นเจ้าคู่จีขี้อยู่ครับ เออลงน้ำเอาละครับพอใส่ไปสั้นแห้งบางนี่ ไปครับมาลุ้นยามกัน จะแบ่งทักทายท่านผู้ชมหน่อย คิดว่ามาน้องบ่เนี่ย เอาชุดมาเปลี่ยนหรือเปล่า เอาแล้วจะลงน้ำไง ไปครับไปลุ้นยามกุ้งกันครับนี่ นี่ครับมาลุ้นหลังแรกกัน อู้ ไม่ได้เอาแหมาเนาะปลาพ่น อืมเขาวะ เอาเอาด่างมาบ้างนะใช่ไหม คุณนะครับ ต่อลงมาต่อลงมา โอ้แก้วแก้วแก้วเอาขึ้นมาให้พี่น้องมันโอ้ โอ้ยเนาะ อ่ะต่อขึ้นมาให้พี่น้องดู นี่ครับ แก้วเลย สวยงาม ไปครับ มันคือเก้าครับพี่น้อง อ่า ไม้นี่ไหมเขาทาเลยครับ <coughs> นี่ งามไปครับหลังต่อไปครับเดี๋ยวให้แบ่งไปต้อยเอาเด้อครับเด้อครับ ยัดเขาหูยัดเขาหูลูกยัดเขาหูเออ เขาได้บ่เนาะกุ้งเขาลายอ่ะ ไม่ โอ้โอ้ ตายแล้วบอกแล้ววะ เอาขึ้นมาได้ไม่ โอ้เขาทาเขาทาครับขนาดไส้ไว้สั้นๆไหม เยอะมากเลยครับ เอาด่างบ้างลูกโอ้พี่น้องหมดอ่ะวิธีกุ้งอ่อยต่อยเลย แก้ว <laughs> เออไอเดียดีว่ะ สุดยอดสุดยอด เท่ไหมพี่น้องมึงได้ลูก เซ่เซ่เซ่ โอ้ มามามา พี่นี่แม่ดักกุ้งไหม นี่ครับหัวอาหารปลาดุกทำงานนี่แล้วครับใส่หัวอาหารปลาดุกอย่างเดียวเด้อครับเด้อ นี่ อาหารปลาดุกล้วนครับมีตัวไม่รอดครับ แอว อู้หลังนี้ยินเสียงสวดแล้วครับแงว อาดาก็เบิ่งได้เลย เออเห็ดไงเหรอวะ ฮะบ่เปียกน้ำเลยวะพวกน่ะ น้องมีแต่กุ้งอ่อยต่อยเลยครับ โอ้หลังนี้แก้วเลย พวกน่ะต่อดากพี่น้องพวกนี้ลูก พวกนะครับ เทมาเทมา กุ้งจอมเพื่อสนใจกุ้งจอมสั่งมาได้เลยครับเด้อนี่ มีกุ้งแล้วครับ อืมสดสดสดเลย เอาไปก่อยเด้อพี่น้องก่อน สามหลังไหมครับ สี่หลัง ครึ่งโลแล้วครับเนี่ย หลังหนึ่งเอาเอาเอา เอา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  อู้เขาคือกันครับ เฮ้ยระวังมือ เอาดาวมาดูเอาดาวมาให้ไป ว่านะครับแก้ว เทมาเทมานี่ครับงามเลย ถือว่าโอเคอยู่เลยครับเด้อซ้ำนี่ บ่บ่หวือหวาแต่ว่า ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ทำงานดีต่อเนื่องครับ โอ้ตื่นออกตัวหนึ่ง สวยงามครับไปครับหลังต่อไปครับ อู้มันสั้นลงไปได้อยู่แบงอย่าลงไปเอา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 นั่นมาแล้วตัวโอ้ย บอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไปโอ้ย โอ้ยหนอคนเนี่ย คือไหมใช่แบง เออนี่แหละหัวทิ่มก็เข้ากุ้งอ่ะ ปืดเห็นไหม เห็นไหม เอาขึ้นมา เอา โอ้ ระวังเด้อลูกระวังหินบาดเด้อ ตามมาตามมา ซัดขึ้นมาเลย ไม้นี่ลำบากจังน้อยเลยครับ นี่ มีแผนกเทพร้อมครับนี่ เห็นไหมหัวทิ่มก็เข้า บอกแล้วไง เทมาลงเทมาเอียงเอียงไหวไหมครับเนี่ย ทาเลยครับเนี่ย สวย ถือว่าโอเคอยู่นะลูกเนาะ เข้าอย่างนี้ น้ำ เรียนน้ำเหรอ
อะไร
ว่าคืนบ่ หลังต่อไปของเขาครับ สวดว่าพี่แบงค์ อือฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง อย่ามาอย่ามาหาพ่อนะ เอาด่าก็บอกเลย หัวหน้าครับ นี่ใจกุ้งต่อยเลยครับงานปลาดุกทำงานล่างเลยลูกนี่เขาดีเลยครับนี่ อ่ะเทมาใช่ไหม หลังละขีดหลังละขีดสิบหลังกับโลนึงแหละครับ เอาไปครับหลังต่อไปครับ ยกมันมันให้สวดสวดๆได้ลูก สวด อู้หลายอยู่หลายอยู่แม่งปวด มาอยากไม่ได้กุ้งมาเทมาลูก หลังนี้พอได้อยู่ครับ งานปลาดุกทำงานอุ้ยปูพร้อม แก้วเลยครับ ไป อีกหลังหนึ่งครับสุดท้ายไปสุดท้ายของเขาครับ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
สวดว่าแบ่ง <laughs> ว่าจะไม่ได้วันนี้ได้จนได้ไปเฮ้ย ปล่อยมาแล้วแบงค์ปลาบัว อ่ะกุ้งมาเทกุ้งงามๆอยู่ครับได้ปลาบูพร้อม อ่ะเทมาลูก <laughs> เอาเอาเอาปลาบูปล่อยเลย เอาปลาบูปล่อยนะลูก
โหดไป
โหดอีหลีวะปล่อยปลาไป